สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี สปอยก่อนเตะทุกช่องทางเลยนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมจอนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลโลกวันละคู่นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์คลิปคอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับจอและทีมงานด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่อยากมีกลุ่มสังคมไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางและยังมีทีเด็ดฟุตบอลให้ตลอดทั้งวันแบบไม่มีกั๊กเลยนะฮะสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์สีฟ้าทักเข้ามาได้เลยนะที่สำคัญเข้ากลุ่มฟรีครับผมสำหรับโปรแกรมวันนี้นะจะเป็นการพรีวิวฟุตบอลโลกชิงอันดับที่สามนะฮะระหว่างรองแชมป์เก่าโครเอเชียนะที่โดนอาร์เจนตินาบดขยี้มาในรอบรองนะสามประตูต่อศูนย์นะวันนี้พบกับโมร็อกโกมามืดจากแอฟริกานะที่แพ้ฝรั่งเศส สองศูนย์ นะฮะต้องบอกว่าคู่นี้นะเคยเจอกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม F นะครับผมแล้วก็จบกันด้วยแบบไม่มีสกอร์ทั้งคู่นะด้วยสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างรัดกุมทั้งคู่นะฮะทำให้รูปเกมวันนี้อาจจะค่อนข้างอึดอัดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็หลายๆทีมที่อกหักมาในรอบรองนะครับผมนักเตะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเกมชิงที่สามนี้นะฮะก็ทำให้นักเตะบางรายมีถอดใจไปบ้างแล้วนะส่วนในเรื่องของสภาพความพร้อมวันนี้นะผมทางด้านของโครเอเชียอาจจะต้องเสียมิดฟิลด์ห้องเครื่องตัวหลักจากอินเตอร์นะครับผมอย่างมาเซโลโบรเซวิชนะที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกไปรวมไปถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟวัยยี่สิบสองปีนะครับห้องเครื่องจากไลป์ซิกโยโกกวาดิโอนนะที่อาจจะไม่ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งทางด้านของดาริชคงไม่เสี่ยงให้ลงสนามแน่นอนนะส่วนทางด้านของโมร็อกโกมามืดนะครับผมคาดว่าวาลิดเลกากีนะครับผมอาจจะใช้ชุดผู้เล่นเดิมจากนัดที่แล้วที่ลงประเดิมสนามนะครับผมกับฝรั่งเศสนะครับผมวันนี้อาจจะได้ลงสนามชิงที่สามเพื่อเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ลูกหนังแล้วก็วันนี้สื่อต่างประเทศเขามองให้ทางด้านของโครเอเชียเหนือกว่าเล็กน้อยด้วยนะฮะในเรื่องของชื่อชั้นแล้วก็ดีกรีรองแชมป์นะฮะแล้วก็ด้วยความเก่าแล้วก็ประสบการณ์ที่มีมากกว่าทางด้านของโมร็อกโกวันนี้นะฮะจอห์นก็ยังมองว่าเกมระดับนี้ความมุ่งมั่นของโมร็อกโกที่ผ่านเข้ามาถึงรอบลึกขนาดนี้ได้นะผมจะสู้โครเอเชียได้อย่างสูสีแน่นอนนะฮะแล้วก็เชื่อว่าใน เก้าสิบ นาทีโมร็อกโกจะไม่แพ้ครับขออิงโมร็อกโกครับวันนี้ขอท่านดูบอลอย่างมีความสุขและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ